โอ้พี่น้องกินข้าวด้วยครับเด้อ กินข้าวกินข้าวครับ โฮมกันหลายเจ้าหลายผ้าพี่น้องเลยครับผม
ว่าจะสดคำบักไง
นี่ครับผม
สดละ
แรงงานไทยในเกาหลีครับผม บัดยามกินยามอยากก็บ่ได้อึดกินอึดอยากเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าไม่ง่ายทักเลย
เออ
รักถ้าไม่ง่ายแน่
ใครว่าอยู่อย่างเราแล้วลำบากบ่ได้ลำบากพี่น้องเอ้ย ครับผม เบิ่งอาหารการกิน
เบิดแล้วจังถ่ายได้ดิ <laughs> ตอนเต็มอยู่บ่มาถ่าย
โอ้หาก็คือพ่อ ตุ้มโฮมพี่น้องกินข้าวเที่ยงครับผม อยู่ที่นี่เหมือนอยู่ที่เมืองไทยครับผมบ่ได้ทุกข์ยากลำบากคือเขาเว้าเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่น
ไปได้เอาต้นเขาด่าเลยวะ
เบิ่งตาลักคำข้าวใหญ่บ่ครับผม
มันได้เอาไปทางตอนมันสบายได้ตอนบักนาดาหรอวะ ไปยืนได้บักบักได้แล้วจะเจอก่อนนะ หงายหลังบักได้อะ เล่นเล่นความโน้น
นี่นอกเวลางานนอกเวลางานบ่มีการด่า ด่าบ่ได้
เอามันล้วนเลยเนาะ
ถึงนะครับดอกนึงวันนี้โตนรถไทยครับ
อันนี้ก็หนุ่มก๊อฟครับผมหนุ่มก๊อฟ
บอก ตอนตอนมันกำลังด่าหมอเอกกำลังไปได้ฟังกันเด้อครับเด้อกันโอเคด่าแล้ว
เดี๋ยวสิมีการสัมภาษณ์อยู่พี่น้องมื้อนี้ครับผม สัมภาษณ์หนุ่มก๊อฟครับผม <laughs> เออเมื่อวานนี้เกือบโบรอดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยหนุ่มก๊อฟเนาะครับเนาะ
มีความรู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ที่โดนเท่าแก่ด่า
เกือบโบรอด
ใช่ ทำแรกที่ต้องก็ให้
ถอนหายใจยาวๆก็เหรอ
ตุ้มโฮมกันกินข้าวเที่ยงพี่น้องครับผม
ต้องสี่หมอนแล้วจะเป็นแต่หัว สวนกระเทียมป่านี้เป็นยังไงบ้าง ขอสัมภาษณ์
ไปออกช่อง ยูทูบ กัน
ครับผมพามาเบิ่ง
พามาเบิ่ง
การกินอยู่ของพี่น้องเนาะครับเนาะครับผม คนไทยในเกาหลีครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันเก็บผ้าเข่าแล้วครับผม
นี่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 มาพี่
เอวหักอ่ะ
ครับผมฝาก เอฟ ซีเนาะครับเนาะแฟนคลับยุโรปครับผม
มากินมักส้มนี่
ไอ้นี่เรามาแต่ไอ้กัมพูชาไอ้เนี่ยเราอยู่ไอ้อ้อยอ้อยมองจอง
ทุกทุกทางเนาะครับเนาะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยเนาะครับเนาะครับผมในเกาหลีครับผมพี่น้องครับผม
ซื้อสายของบักกันนะของใครของทัดของทัดซื้อมาจากสาย
เขามาขายแล้วขายพอดี
กินจักบาท
ห้าพัน
อืม
ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้องครับผมกด ซับสไครบ์ เนาะครับเนาะครับผม
ท่านข้อละสว่า
ไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะครับผม
ของสุดท้ายแล้วนี่เกือบ
เป็นกำลังใจไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนี่ยเด้อพี่น้องครับผมช่วยเข้า มารับชมคลิปเนาะครับเนาะครับผม
ชิมไหมเนี่ยเห็นว่าก็ได้ชิมไหมเนี่ย
เนี่ยครับผมหลังกินข้าวอิ่มพี่น้องเอ้ยก็ได้เวลาพักผ่อนครับผม นั่งพักผ่อนเนาะครับเนาะครับผม
เป็นแพ็คอยู่จะกินมุมใดแหละ จอก ตุ๊กตาในกระเป๋าได้
จะให้เจ้ากินให้อิ่มเงินตลอด
เบากอบเบากอบมาเกาหลีจักปีแล้วเจ้า ฮะ
แปดปีครับเพิ่ง
ป้าพี่น้องแปดปีแล้วครับผม
แปดปีเพิ่งปลดไปเมื่อกี้
มาแปดปีแล้วเพื่อนนี่
ว่าทำไมถึงประยุทธ์ครับ
บ่อ๋อ เรามาแปดปีแล้ววะท่านครับผม
ครบนี่ไปเนี่ยครบพเย็นครบแน่
แม่นอีหลีบ่ครับเขาว่าเกาหลีปลดหนี้นี่แม่นบ่ครับ
อะไรนะครับ
แม่นบ่ครับเกาหลีปลดหนี้มาอยู่เกาหลีปลดหนี้ทางบ้านแม่นบ่
แม่ปลาน่ะของผู้ใดน่ะปลา
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
พอได้อยู่พอได้อยู่นะ น่ะเจ้เราว่าปลดหนี้จริงเราว่านะครับผมมาอยู่เกาหลีแม่นไผที่บ่อยากมาพี่น้องเนาะครับเนาะครับผม ปานนั่นว่ามาอยู่เกาหลีโอ้ลบลบซ่อนๆบ่แม่นเลยพี่น้องเอ้ยครับผมอยู่แบบสบายนะครับเนาะครับผม เป็นหมู่บ้านคนไทย อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผม ที่ผมอยู่นี่
เอ๊ะเอ๊ะมาเฮ็ดให้บักอันนี้ด่าแล้วถ่ายลงคลิปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาเรื่องบักอันนี้ด่า มันด่า
ตึกลาบ้านเช่าแถวนั้นมีแต่เป็นหมู่บ้านคนไทยเนาะพี่น้องเนาะครับผม
แม่หมูถ้าเอาถ้าถ้ากินน้ำตาโพด
ตื่นเช้ามาลงมารอมาทำงานเนาะพี่น้องเนาะครับผมสี่ห้าร้อยคนพี่น้องเอ้ยครับผมมีแต่รถบัสมารับครับผม
ไม่รู้หมอทัดมันเอามันเผื่อมาขาย
ถ้าฉันทำมาขายไว้ไม่หมูเนี่ยเด้อ
นะครับผมพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผมความเป็นอยู่ของพี่น้องคนงานเฮาครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมก็ไว้แค่นี้ครับผมไว้พบพ้อกันใหม่เนาะครับผมกับกับไพโรจน์เกษตรฟาร์มคลิปหน้าครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ไพโรจน์เกษตรฟาร์มสวัสดีครับผมไปตะนมกรอบเอ้ยคลิปนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับผม นี่แหละครับผมพักผ่อน หลังกินข้าว